สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เราเสือโก้กดั้มซิ่งครับ ตามไปดู SANY ครับ วันนี้เป็นไงครับ แต่น้ำขึ้นครับเมื่อวาน น้ำอยู่นี่บ่มีครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างครับ โอ้ จังครับ น้ำไหม้เลยครับ ท่วมรอบสองครับ โอ้ ท่วมรอบสองครับ นี่ครับ ต่อจากเมื่อวานครับแบตหมดครับ ต่อวันนี้ครับ นี่ครับ JCB ท่านที่กู้เมื่อวานครับ กู้จะขึ้นนะครับเมื่อวาน ขยับมาประมาณ 4-5 เมตรนะครับ มาเมื่อนี้ ท่วมรอบสองครับ โอ้หนักครับ เหนื่อยใจกับเจ้าของครับ
ไม่ขึ้นครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ นี่ครับคันกู้เมื่อวานครับ ขึ้นไม่ขึ้นครับ ใกล้จะขึ้นนะครับบังเอิญ สายไฮดรอลิกแตกครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
ตอนนี้ นะครับ
นี่ครับ โอ้ สายตัวนี้แตกเมื่อวานครับ
ตอนนี้ณเวลานี้ต้องรีบ
สายตัวนี้แตก
ต้องรีบอัดสายมาใส่แล้วครับนี่ ต้องรีบเอาไปเชื่อมแล้วมาใส่แล้วรีบขึ้นก่อนอันดับแรกต้องเอาคันนี้ขึ้นก่อนให้ได้นะ
โอ้
ไม่งั้นจะยุ่งอีกนะครับ
เริ่มสองนะ
กำลังใจครับเป็นกำลังใจให้ครับทุกทีมงานครับ
เฮ้ยเครื่องเหรอ
สู้ๆครับ งานหน้าฝนครับ
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าฝนตก
ทำใจครับ
ถ้าฝนตกช่วงนี้ฝนมัน
นี่ครับ ท่วมรอบสองครับ
มันบ่มีเขื่อนมันก็สิตัดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นอยู่ในอันนั้น มนุษย์ต่างโลกต่างดาวพุ่น
ครับของเส้นไว้ครับ เอาใจช่วยครับ กำลังใจครับ
เอ้าช่องไหนมาดิ
สวัสดีครับ เมื่อวานครับ
ช่องอะไรนะ
เราเสือโก้ครับ
ฮะ
เราเสือโก้ดั้มซิ่งครับ
มันฟังยากใช่ป่ะอะไรกูกู
เราเสือโก้ดั้มซิ่งครับ อำเภอเราเสือโก้ครับ
เราเสียโก้
ครับผม
มันอยู่ไหนครับ
อยู่ออกจากน้องไปนี่ครับฝั่งนี้ครับ น้องติด อยู่3อำเภอครับ
เมื่อวาน
ติดม่วง30ครับติดม่วง30กับ
ติดม่วง30
ติดอำเภอเมืองแล้วก็เราเสือโก้ครับ
ตะวันเอ้ยทิศใต้นะ
นี่ครับพี่วุฒิครับ สิงห์ดินด่วนครับ โอ้
เอา
โอเคครับ
สวัสดีครับ อันนี้ช่องไหนนะ
เสี่ยเบียร์อุบลครับ
เสียเบียร์อุบล
มา
เมื่อวานก็มา
รีบเอาขึ้นครับ
วันนี้ก็มาอีกชอวัชระไม่มาบอก
ยังไม่เห็นครับ
ติดตามครับ
นอนสบายไหมพี่
ต่อจากคลิปเมื่อวานครับ
บายครับ เยี่ยมเลย
อาหารอร่อยไหมที่อุบล
ใช้ได้เลย
กลับวันไหน
กลับวันนี้แหละ
ขอแค่มายืนอยู่ฝั่ง
โอ้ไม่ได้ดูตอนเอาขึ้นเลย
น่าจะไม่
สายยังไม่มาเลย นะ โอ้ใจเย็นเลยครับ ใจเย็นมากครับ
เดี๋ยวมื้อแรก
คนขับไปไหนเนาะคนขับ JCB
<laughs>
โหดมากครับถ้าใครได้ดูคลิป้นี้
โอ
พอเลย
แกจะดึงอย่างเดียวเลย
ครับ ไปดูด้านหลังครับ
สายแตก
เมื่อวานนี้ฝั่งนี้ที่เราเดินข้าม
นี่ครับ เฮ้ยเย้ย ลม นี่ครับ โอ้ จะขึ้นแต่เมื่อวานก็บ่ขึ้นครับ นี่ครับ ต้องรีบแล้วครับสำหรับ JCB ครับ ต้องรีบอัดสายแล้วขึ้นก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวจะไม่ทันครับ ไม่งั้นไม่ทันครับน้ำขึ้นเยอะครับขึ้นกว่าเมื่อวานครับ ทางเข้ามาเมื่อวานยังไม่มีน้ำวันนี้น้ำเต็มนะครับทางเดินเข้ามา หนักใจกับ SANY เหมือนเดิมครับ ท่วมรอบสองครับ โอ้ กำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แต่ว่ามันได้เกิดไปแล้ว เอาใจซอยครับโอ้ย ลม เอาใจช่วยครับคนขับ JCB ไปใส่นอ ว่าหลายคนดูคลิปอาจสิ เห็นอยู่หรอครับ โอ้ โหดครับ เมื่อวาน เป็นกำลังใจให้นะครับ พูดอะไรไม่ค่อยได้ครับได้แต่ลุ้นให้กำลังใจครับ แต่สำหรับ JCB ต้องรีบนะครับ ต้องรีบอัดสายนะครับ อัดสายมาใส่ ไม่งั้นไม่ทันครับ แช่อย่างนี้ไม่มั่นใจครับว่าทรายมันจะท่วมหรือว่าจะอมแท็กดูแท็กไปแล้วครับไม่มั่นใจครับ แต่ว่าน่าจะดูนะครับ ปล่อยไปนานๆนี่ว่าไรแท้แล้ว ต้องรีบเอาขึ้นครับ ครับอยู่กับพี่วุฒิเหมือนเดิมนะครับ พี่วุฒิน้ำซิงดินด่วนหนึ่งสายร่องเสียเบียร์วนแล้วก็พี่วนน้ำซิงครับใจอีก ครับ ที่เป็นวันที่ไหนล่ะ ที่4แล้วมั้ง ที่เป็นวันที่4ครับ สงสารทั้งรถสงสารทั้งเจ้าของรถ แล้วก็ทีมงานที่ลุย วันนี้4 วันนะครับ เส้นไหวก็เตรียมนะครับไม่เชื่อจะลบดูนะครับ ความเชื่อใครเชื่อมันครับ เฮ็ดทุกวิถีทางนะครับ อันไหนพึงใดอันไหนเป็นแรงใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ต้องรีบเอาขึ้นครับ อยากให้ขึ้นให้ได้ครับทำทุกวิถีทางครับ กั้นน้ำไว้ไม่อยู่ครับไม่รู้เลย เขาว่าแล้วครับ ฝั่งนู้นก็ทำงานแล้วก็ปล่อยน้ำลงมา น้ำชาวบ้าน น้ำเจ้าหน้าน้ำชาวบ้าน เพิ่งก็เปียงออกจากหน้า กระจักจะไปไสแล้วครับตาบลงน้องนี่ครับน้องช้างนี่ เอา เป็นกำลังใจให้ครับ เอาใจรู้เอาใจช่วยให้ขึ้นเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ จะไว้เพียงเท่านี้ครับติดตามคลิปต่อไปครับรอติดตามคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ของเราเสือโก้กดั้มซิ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ